และถ้าหากวันใดวันหนึ่งเธอคิดถึงฉันขึ้นมา แค่กดเบอร์โทรมาหาฉันจะรีบไป ไม่ว่าเธออยู่ที่ไหน ที่ไหน ฉันจะไปเลย Baby you drive me crazy Let me be your baby อยากอยู่ตรงนี้ ตรงนี้นานๆ จะได้ไหม ถ้าเธอไม่มีใคร จะรักเธอไปจนแก่เฒ่ามีเธอยืนอยู่เคียงข้างข้างข้างหลังไปดิตายไปสองอุ้ยอุ้ยตบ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 ฟรี <laughs> โอ้โห โอ้ยร้องเพลงเพลินๆก็ได้กิวอะครับทุกคนร้องเพลงไปหน่อยเอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะวันนี้ก็อยู่กับผม TAMMER นะครับคุณผู้ชมโอ้คนข้างบนเยอะนะเนี่ยโอ้ยมี คือภารกิจวันนี้นะครับผมจะมาเล่นUMP UMP skin ใหม่อู้กำลังนัวกำลังนัวเอาเด้อก็ลูดไปดิครับโอ้โหไม่ค่อยเข้าเลยอู้ยังติดหัวติดหัวล่วงไปครับผมมีเพื่อนมันเห็นนะล่ะเดี๋ยวคว้างระเบิดแฟดก่อนเอาหาก่อนครับคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะไปเล่น กินอะไรไม่ทันเดี๋ยววันนี้ผมจะไปเล่น skin UMP นะครับผมเป็น UMP skin ใหม่ UMP skin ใหม่ก็จะเป็น skin Booyah นั่นแหละนะครับผม อุ้ยแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เจอนะฮะเจอแต่ MP Fly โอเคครับผมเปิดมาก็5 kill เลยฮะก็ถือว่าได้อยู่โอ้โหเฮ้ยทำไมไม่มี UMP เลย งงนะงงนะงงนะเดี๋ยวหาไปก่อนนะฮะคุณผู้ชมมาดูกันว่ามันจะโหดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวนี่นะ <laughs> ระเบิดถังเล่นเฉย โอเคฮะทุกคนเอ้ยมาไงครับไอ้หนม เพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหนหัวแตกอะครับ นี่ขนาด MP5 ยังดึงหัวโคตรคมโคตรโหดถ้าเป็น UMP จะโหดขนาดไหนครับฝากคุณผู้ชมกดไลค์ Subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับกดติดตามครับทุกคนทุกคนไม่ค่อยกดกระดิ่งอ่ะหรือว่าคลิปมันไม่แจ้งเตือนครับถ้าคลิปไม่แจ้งเตือนขอให้คุณผู้ชมเลิกติดตามแล้วก็กดติดตามใหม่ได้หรือเปล่าฮะ
Okay.
โอเคใครสุ่มได้กี่เพชรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมไอ้เดี๋ยวมีคนยิงมีคนยิงใครสุ่ม UMP ได้กี่เพชรก็บอกกันได้นะครับผมได้ตอนมัน99ไอ้นี่ก็เอายังวิ่งอีกยังวิ่งอีกยังวิ่งอีก แม่ยังจะวิ่งอีกนะเราอันนี้ก็จะช่วยเพื่อนนะน่าดูจากทรงอยากช่วยเพื่อนแต่ไม่รีบวิ่งมาอันนี้ก็ไม่เอาเอ้ยวิ่งว่ะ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 ครับ มันวิ่งมันวิ่ง ดูดิมันจะโผล่หรือเปล่าโอ้ยมันขึ้นไปชุบแล้วแน่เลยตายบอกูอยู่นี่ นี่นะโอ้ หัวแตก ผมอยู่นี่ปะโถเอ้ย ขึ้นไปอะไรโอ้ตั้งไอ้วอลอย่างเท่เลยอยู่ข้างหลังเว้ย
<laughs>
โอ้ยเดี๋ยวโอเค8 kill งงๆนะครับไม่อยากจะโม้เลยโอ้ยไม่มีอีกแล้ว เดี๋ยวนะ คือ อะไรครับเนี่ยเอ้ยมีแม็ก2มีแม็ก2เดี๋ยวขอเก็บแม็ก2ก่อนอยู่ไหนวะเห็นแวบๆเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆเอ้ยไม่ใช่แม็กลั่นเร็วนี่ไงแม็กลั่นเร็วโอ้โหก็ว่าอยู่เห็นแวบๆอัพเกาะก่อนละกัน รู้สึกว่าแถวนี้จะไม่มีคนนะครับผมเดี๋ยวผมต้องวิ่งหาปืนก่อนนะฮะ เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นคือทำไมจะรีวิวแล้วคือไม่เจอเลยอะครับโอ้โห ตลอดอะ ไม่จำเป็นต้องรู้ ถ้ารู้และใจต้องเจ็บหรือเปล่าโอ้ยมันจะมีเพราะเนี่ย UMP ปะโถเอ๋ยอย่าบอกนะว่ามันเพิ่ง ดิ เห็นเราหรือเปล่าอย่าบอกนะว่าปืนมันเข้าแล้วคนก็เอาไปเล่นกันหมดเลยอะผมก็ไม่มีเล่นผมก็ไม่มีเล่นมีปะเราอะฮะมีปะเราอะ ไอ้นี่โอ้โหไอ้นี่ก็ไม่มีปืนลูดอีกจะบ้าตายซาป้าบมีปะเนี่ยไม่มีเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห ต้องหาจากศพคนจริงๆใช่ไหมเนี่ยข้างบนมีปะเนี่ยไม่มีมีไอวอลแต่ไม่มี UMP เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวันนี้โอ้โห อีกแล้วเหรอมีหรือเปล่านี่ก็ไม่มีมีแต่ลูกกระสุนเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นครับมีปะเนี่ยไม่มีดูศพที่มีเปล่าเอ้ยข้างหลังมีคนนี่ก็ไม่มีนี่ก็ไม่มี ชื่นใจกันเลยทีเดียวเชียว เห็นว่ามีคนแวบๆอยู่ตรงนี้นี่มาทุกคนนี่ก็ไม่มีคนเมื่อกี้ก็หายไปไหนวะเนี่ยนี่ก็ไม่มีมีหรือเปล่ามีหรือเปล่านี่ก็ไม่มี เฮ้ยมีคนวะคุณผู้ชมมีคนมีคนมีคนตรงไหนวะตรงไหนวะ อ๋ออยู่บนนี้นี่ไงล่ะสายแคมป์เราอะ เอ้า อ๋อมันบั๊กนะครับผมมองเห็นแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นป้ายบังอยู่นะฮะไอ้บ้าเอ๋ยเจอสายแคมป์เฉยว้า
Yeah.
โอเคผมไม่ได้เอา skill ลิงมานะครับปาระเบิดไม่ถึงปกติผมก็ไม่เล่นอยู่แล้ว skill ลิง โอเคเอา ice wall มาโอ้โหจะหาปืนก็ไม่เจอ อะไรก็ไม่เจอเอาโพโพโพปุ๊บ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 โพโพ <laughs> แตกไปดิ ปุ๊บปุ๊บโพโพโอเครีบชุบเร็วชุบเร็วชุบเร็วสายแอบสายคลานสายแอบสายคลานสายแอบสายคลานเร็ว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 ลุกลุกลุกเร็วลุกเร็วลุกเร็วโอ้โห red zone มาเฮ้ยนายรีบชุบเร็วเดี๋ยว red zone ในนี้ เฮ้ยโพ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 ตายสองเอ้าตายสอง <laughs> โอ้โหตายสอง โอ้ แม่งเอ้ยไม่ชุบแต่ว่าลุกขึ้นยืนเองตายสองเลยครับคุณผู้ชมโอเค red zone หายแล้วครับทุกคนอ้าวมีโจทย์ว่ามี UMP เปล่ามี UMP หรือเปล่าหัวยังคมอะครับคุณผู้ชมผมยิงหัวยังคมอะนี่ขนาดไม่ใช่
Yeah.
UMP นะนี่ขนาดไม่ใช่ UMP เนี่ยดูดิผมยิงหัวตลอดนะครับ คมเกินคมเกินโอ้ยเดี๋ยวซองแล้วเราอะอุ้ยต้องอัดตัวกูเกือบตาย โอ้ยเกือบตายครับคุณผู้ชม โคตรเจ็บโอ้โหเจอซองอ่ะ โอ้ดูดิก็เลยตั้งอัดตัวแบบอัดยับเลยครับผมโอ้ไอ้นี่ไอวอลโคตรเยอะมีปะเราอะเอ้ยนี่เล่นซองนี่หว่าลืม
A few moments later.
เอาไม่เจอเลยว่าแต่ว่าเจอคนเฉยเอาขับรถหรอขับรถเราอะ ขับรถหรอขับ โอ้ยไม่ตายอะโอ้ ยิงโคตรเจ็บไม่ตายนี่แหละนี่แหละ นี่โอ้โหกว่ามึงจะตายมึงเอา skill อะไรมาเนี่ยเลือดโคตรเยอะครับโอ้โห คือโคตรถึก ดูดิ เลือดมันโคตรเยอะนะครับโอ้โหกว่าจะตายไอ้บ้าเอ๋ย ไหนมาดูที่ว่านายเนี่ยมีปืนที่เรากำลังตามหาอยู่หรือเปล่าแล้วขอดูหน่อยโอ้ ice wall อีกแล้ว ice wall อีกแล้วซองควง Barrett อะไรครับเนี่ยโอ้งุดหงิดแหละ อุ้ยทุกคนครับมันไม่เจอจริงๆนะผมหาล้านปีอ่ะโอ้โหเหมือนแบบ GM รู้ว่าแบบผมจะมารีวิวอะครับผมก็เลยแบบโอ้ดูดิ อุ้ยงุดหงิดเป็นตลอดเลยมีเปล่ามีปืนเปล่าครับ นี่ก็ไม่มีในนี้มีเปล่ามีเปล่าไม่มี ตายแล้วตายแล้วมีเปล่าไม่มี โอ้ยจะร้องไห้มีเปล่าไม่มี อะไรครับเนี่ยโอ้ตายแล้วเอ้ยมีคนขับรถว่ะ มีคนขับรถว่ะครับผมไม่อยากจะยุ่งเท่าไหร่เดี๋ยวขอหาปืนก่อนครับหาไม่เจอทีเลยอะ วงบีบขึ้นบนอ้าวสวนคนเฉยนี่ดิครับหัวแตกโดนหัวไปเม็ดหนึ่งซ้ำเลยละกันไอวอมีปืนบ้างโอ้โหนี่ AW กับลูกซองอีก โอ้ยตายแล้วเอ้ยไอตัวผู้หญิงนี่ตัวที่ผมฆ่าไปแล้วแน่เลยไอตัวนู้นมีเป้าไอตัวนู้นเพิ่งลงไม่น่ามีปืนนะครับมันน่าจะชุบนะไอตัวผู้หญิงนะผมจำได้ที่มันขี่รถมาแล้วผมยิงมันร่วงรถอะ โอเคฮะเดี๋ยวโอ้โหกลับมาที่เดิมอีกแล้วสรุปคือวันนี้ผมจะได้เล่นปะเนี่ยโอ้มีเป้าไม่มีโอ้ยตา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 ยวิ่งหาจนหัวงอกอะครับ <laughs> คือแบบไม่เล่นก็ได้โอ้ย16 kill แล้วเหรอเฮ้ยผมเพิ่งเห็นนะครับว่าผมเนี่ยเล่นไป16 kill แล้วครับผมคือฆ่าเยอะจัดอะ โอ้โหแล้วฆ่าขนาดนี้ยังไม่เจอใครมีปืนเลยครับผม เฮ้ยรอยคนเพิ่งชุบเสร็จไปนี่หว่าเมื่อกี้เนี้ย เดี๋ยวดูก่อนวงไปทางงู้นเฉยเลยมีเป้าเนี่ยไม่มีเอ้ยผมเข้ามาแล้วนี่หว่าใช่ปะวะ ไม่มีก็ไม่มีแหละ อ้าวไปไหนครับไปไหนครับ จะไปไหนครับจะเข้าวงเหรอ เฮ้ยมีคนจะเข้าวงครับผมอ่ะโผล่อย่างนี้ก็แตกนะครับโผล่อย่างนี้ก็แตก 17 kill อีกอ่ะ โหดเกินไปหรือเปล่าเฮ้ยมีคนวิ่งมีคนวิ่งมีคนวิ่งโอ้โหยิงไม่โดนเลยอะไรวะเนี่ยปืนนี้มันยิงช้านะครับคุณผู้ชมมาเลยลากตามตัวไม่ค่อยโดนเฮ้ยเฮ้ยอย่าไปไหนอย่าไปไหน อยู่ตรงนั้นนะไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มอยู่ตรงนั้นนะโอเคไอ้หนุ่มล่วงไปแล้ว1คนนะครับผมตอนนี้คนเหลือ7คนนะฮะ ถ้าไม่รวมผมนะเหลือ7คนครับผม คือสรุปคือไม่ต้องได้มีคนมาอีกมีคนมาอีกมีคนมาอีกโอ้โห มันยิงลากตัวไม่ค่อยได้แต่นั่นเสียโคโน่แล้วครับผมเอาวิ่งเข้าบ้านวิ่งเข้าบ้านเอ้ยตัวนี้โดนลาดปะวะ ผมโดนลาดปะวะครับเอ้ยยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่เห็นแบบโอเคไม่น่าจะมีใครมาหลังแล้วครับผมเดี๋ยวผมขอวิ่งไปตรงนี้เลยละกัน ตายไปซะโอ้ย ยิงกันอีกแล้วดูติว่านายมีปืนหรือเปล่า ไม่มี ชื่นใจดีจริงๆโอ้โห เฮ้ยมีคนหวดมีคนหวดมีคนหวดอะไรอยู่หลังผมเดี๋ยวเมื่อกี้ใครหวดอะไรนะเมื่อกี้ใครหวดอะไรหรือเปล่าช่างมันละกันอ๋อไอ้นี่มันเห็นผมไอ้นี่มันเห็นผม หรือว่าไอ้นี่หวดวะแต่ว่าเสียงไม่ได้มาจากทางนั้นแต่ก็ช่างเถอะมันเห็นผมนะครับมันจะเลี่ยมยิงผมนะอันแน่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 เอาใหญ่นะเราเอาใหญ่นะเราเอาใหญ่นะเรา ไอวอลหรอไอวอลหรอไอวอลก็ต้องเจอระเบิดดีครับโอ้โหมันจะดันผมผมต้องชิงขว้างระเบิดก่อนเดี๋ยวมันขว้างใส่ผมเอาไปกินหลานลูกเอาไปแดก หลานลูกรู้จักว่าบาคุโกอ่ะมือระเบิด มือระเบิดบาคุโก โอ้โหไม่ตายเลยว้าตา โอเคเดี๋ยวขอดูโดนนะฮะเอ้ยไม่มาโคโน่ <laughs> ดีนะเก็บโคโน่ไว้เล่นกันระเบิด โอเคผมเจาะเจาะ เจาะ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 เอาวิ่งลงวิ่งลงอย่างนี้วิ่งลงอย่างนี้อ่ะมัวยิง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 ปืนนี้มัน ไม่ค่อยล็อกตามตัวคนเลยวะเนี่ยโอ้ยมันไม่ค่อยล็อกตามตัวคนเลยครับคุณผู้ชมเอา ice wall หมด ice wall หมด ice wall หมดเลยคิดจะแลกโอ้19 kill ไม่เกินไปหรือเปล่า19 kill ฮะคุณผู้ชมก็มาดิครับเจ็บนะ คือกูไม่เล่นก็ได้วะ UMP ไม่เล่นแล้วครับโอเคดันไปหน่อยเลยละกัน ดันมาครับผม โอเครู้สึกว่าเอ้ามีตัวอยู่ข้างล่างอีกโอ้ยโดนโอ้โดนแย่งโดนแย่งเหยื่อหัวแตกซ้ำซ้ำซ้ำ นายบางอาจมาแย่งเหยื่อเราเดี๋ยวขอเก็บระเบิดมีระเบิดเล่นไหมเนี่ยศพอยู่ไหนวะศพมันอยู่ไหนเอาอยู่นี่อยู่นี่ มีระเบิดเล่นด้วย เอาปลาเล่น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 เอ้ยดันมานี่ดันมานี่ดันมานี่ ได้เวลาหัวแตก หัวแตกไปดิ โอ้21 kill แต่ว่าโอ้โห หาปืนไม่เจอฮะใครเคยเป็นบ้างครับคุณผู้ชมเล่นแบบเวลาอยากเล่นปืนอะไรแล้วมันหาไม่เจออ่ะ คือแบบมันน่าจะมีสักศพสักคนแต่นี่คือไม่มีสักศพเลยฮะโอ้หาก็หาไม่เจอเลย <laughs> เหมือนโดน GM แกล้งอ่ะว่าหากใครชอบขอคนละ1ไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมกดยกเลิกติดตามกดกระดิ่งใหม่ด้วยคลิปจะได้แจ้งเตือนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน